วัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาคุยเรื่องเทคนิคใหม่ล่าสุดในการป้องกันภาพปลอมนะครับหรือว่า Deepfake นะครับที่กำลังระบาดหนักในโลกออนไลน์นะครับปัญหาทุกวันนี้ก็คือเทคโนโลยีในการสร้างภาพแล้วว่าวิดีโอปลอมเนี่ยมันก้าวหน้าไปเยอะมากนะครับจนบางครั้งเนี่ยเราก็แยกไม่ออกครับว่าอันนี้มันจริงหรือว่ามันปลอมนะครับทำให้เกิดการเผยแพร่ข่าวลวงนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ นักวิจัยก็เลยคิดค้นวิธีการที่เรียกว่าการฝังลายน้ำดิจิทัลแบบกึ่งเปราะบางนะครับ หรือว่าชื่อก็คือ Semi Fragile Digital Watermarking นะครับวิธีการนี้มันทำงานยังไงบ้างครับก็เริ่มด้วยการฝังข้อมูลลับนะครับหรือว่าตัวลายน้ำเนี่ยเข้ามาในภาพต้นฉบับก่อนนะครับโดยที่ตาเราเนี่ยมองไม่เห็นแน่นอนนะครับโดยลายน้ำนี้เนี่ยมันจะทนต่อการปรับแต่งภาพทั่วไปนะครับเช่นการปรับแต่งสีหรือว่าการบีบอัดไฟล์นะครับ แล้วก็ถ้ามีการแก้ไขเนื้อหาสำคัญของภาพนะครับเช่นการเปลี่ยนใบหน้าอะไรเงี้ยลายน้ำก็จะถูกทำลายไปนะครับโดยเราสามารถตรวจสอบความถูกต้องของภาพได้นะครับโดยการอ่านลายน้ำพวกนี้ออกมานะครับ โอเคเรามาดูเทคนิคการทำงานของระบบนี้นะครับหนึ่งเราจะใช้โมเดล เอ ไอ ที่เรียกว่า U-Net นะครับในการฝังและก็ถอดลายน้ำนะครับสอง เพิ่มโมดูล Critic นะครับเพื่อปรับปรุงคุณภาพภาพที่ฝังลายน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้โมดูลอีกตัวหนึ่งนะครับในการจำลองการโดนโจมตีของลายน้ำครับเพื่อให้ระบบมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วต่อมาเราก็ทำการฝึกระบบให้ทนทานต่อการปรับแต่งภาพทั่วไปนะครับแต่ว่าเปราะบางต่อการโดนแก้ไขสิ่งสำคัญนะครับอันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปรับแต่งรูปทั่วไปปรับแสงปรับสีปรับแสงอะไรเนี่ยมันไม่ควรที่จะมีผลอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนหน้าคนเนี่ยอันนี้ก็ควรที่จะมีผล ข้อดีของวิธีการนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะตรวจจับการปลอมแปลงได้แม่นยำกว่าเดิมถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฟังดูก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำงานได้เร็วกว่าวิธีอื่นๆถึง สิบสอง เท่าโอ้ผมดีดีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของความทนทานต่อการโดนโจมตีต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของภาพนะครับนอกจากนี้นะครับระบบนี้ยังมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับสามารถที่จะปรับใช้กับภาพหลากหลายประเภทได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลวัตถุหรือภาพเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการใช้เทคโนโลยีนี้ในหลายรูปแบบนะครับเช่นการยืนยันความถูกต้องของภาพข่าวนะครับการป้องกันการปลอมแปลงเอกสารสำคัญการรับรองความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพแล้วก็การตรวจจับการโกงในการแข่งขัน e-sport ด้วยนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยเทคนิคการฝังลายน้ำดิจิตอลเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้กับภาพปลอมหรือว่าพวก deepfake ต่างๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม